สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไพรัญญา ธนิมณี ชั้นม.4/8 เลขที่ 6 ค่ะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าถ้าเรานอนเนี่ยหนึ่งคืนที่เรานอนเราพลิกตัวกี่ครั้งกัน สงสัยกันใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราก็เข้าไปชมคลิปกันเลยในรายการ MID Speech ไปกัน เราเชื่อว่าการใช้ชีวิตของทุกคนคงเหนื่อยกันใช่ไหมคะ เมื่อเราเหนื่อยก็ต้องพักผ่อน และวิธีพักผ่อนที่ง่ายที่สุดก็คือการนอนหลับ แล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าถ้าเรานอนเนี่ยเราจะมีการพลิกตัวกี่ครั้งต่อหนึ่งคืน และใน1ชั่วโมงอ่ะเราจะมีอัตราการพลิกตัวกี่ครั้ง นี่ก็คือปัญหาของเรา เราสงสัยมาก ถ้าเราสงสัยนะคะ เราก็ต้องไปทดสอบกันเลยค่ะ โดยวิธีการทดลองที่จะหาจำนวนการพลิกตัวของเราต่อหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะทำการนับจำนวนการพลิกตัวของเราเลย แต่ว่าเวลานอนเราก็นับเองไม่ได้เนาะ แล้วก็จะทำการตั้งกล้องไว้ แล้วก็ค่อยมาย้อนดูคลิปทีหลัง แล้วก็นับเอานะคะ ก็เราไปเริ่มนอนกันเลยดีกว่าไหม ง่วงแล้วเนาะ ไปกัน จากคืนแรกที่เรานอนไปนะคะ เราเริ่มนอนตั้งแต่ 5 ทุ่ม กว่าๆจะเที่ยงคืน ไปจนถึงตี 5กว่า ประมาณตี 5:50 ก็เกือบ6โมงนั่นแหละเนาะ ก็ประมาณ 6 ชั่วโมงในการนอนทั้งหมด และในนอน 6 ชั่วโมงเนี่ย เรามีการพลิกตัวประมาณ 15 ครั้ง และใน 15 ครั้งเนี่ย เราก็เอามาหาร 6 เนาะ ก็จะได้เป็น อัตราค่าเฉลี่ย 2 ครั้งต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ ของคืนแรกก็ได้ประมาณนี้ข้อมูลนี้นะคะ เราไปต่อคืนที่ 2 กันดีกว่าเนาะ อย่ารอช้าเลย ไป ค่ะคืนที่ 2 เนาะ เราเริ่มนอน 5 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ ตื่นประมาณตี 5:30 ก็ 6 ชั่วโมงเหมือนกัน ใน 6 ชั่วโมงเราพลิกตัวไปประมาณ 13 ครั้ง เอา 13 ไปหาร 6 ก็จะได้ค่าเฉลี่ย 2 ครั้งต่อชั่วโมงเหมือนกัน เหมือนคืนแรกเลย ก็อันนี้ก็ข้อมูลของวันที่ 2 ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มกันสรุปกันนะคะ ก็ทั้ง2คืนเนี่ยเรานอนไป 6 ชั่วโมงเท่ากันเลย คืนแรกเนี่ยเราพลิกตัวไป 15 ครั้ง คืนที่2 13 ครั้ง แล้วก็คืนแรกกับคืน2อ่ะมีอัตราเฉลี่ยนอนต่อชั่วโมงเหมือนกันเลยก็คือ 2 ครั้ง แล้วก็เราจะมาเพิ่มอัตราเฉลี่ยต่อ 1 คืนกันนะคะ ก็คือเอา 2 คืนจำนวนพลิกตัว 2 คืนมาบวกกันแล้วก็หาร 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 15 บวก 13 ก็จะได้เป็น 28 นะคะ 28 หาร 2 ก็จะได้ 14 ก็แสดงว่าใน 1 คืนเนี่ยเราจะมีการพลิกตัวประมาณ 14 ครั้งต่อ 1 คืนนะคะ แต่ว่าการสรุปของเราเนี่ยเป็นการสรุปของเราแค่คนเดียวนะคะ ไม่ได้อิงแบบของทุกคนนะ แค่ของเราคนเดียวเนาะ ก็มาไขข้อสงสัยของเรา ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูถึงตอนนี้นะคะ จบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย